สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้แอดก็มีซีรีส์วายไต้หวันมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ นั่นก็คือเรื่อง We best love No one For you ค่ะ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สอง ภาคค่ะ ในส่วนของคลิปนี้นั้นแอดจะเล่าในส่วนของ part แรกก่อนนะคะ เดี๋ยว part ที่ สองแอดจะมาต่อให้ทีหลังค่ะ โดยจุดเริ่มต้นความรักของพวกเขานะคะ เริ่มต้นที่โจซูอี้นายเอกของเรื่องค่ะนายเอกเป็นคนที่ฐานะดี หน้าตาดี แถมยังมีดีกรีเป็นหัวหน้าชมรมนักกีฬาว่ายน้ำนั่นจึงทำให้เขาเป็นที่นิยมของสาวๆในมหาวิทยาลัยค่ะ แต่แล้ววันหนึ่ง เมื่อนายเอกกำลังจะลงแข่งว่ายน้ำเขาก็ต้องตกใจมากที่ได้เจอกับเกาซือเตอร์พระเอกของเรื่องค่ะ ซึ่งเป็นคู่แข่งของนายเอกตั้งแต่เด็ก พอไม่ว่าเขาจะทำอะไร พระเอกก็ชนะเขาไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือว่าเรื่องความฮอตที่สาวๆต่างก็พากันเทใจไปให้พระเอกตลอด เมื่อนายเอกได้เห็นหน้าพระเอกเขาก็ไม่ทันระวังจนพลาดตกลงไปในสระว่ายน้ำแถมขาของเขาก็ยังเป็นตะคริวจนขยับไม่ได้ เมื่อพระเอกเห็นว่านายเอกไม่ยอมขึ้นมาจากน้ำสักที พระเอกก็เลยกระโดดลงไปช่วยนายเอกพยายามปฏิเสธการช่วยเหลือของพระเอกค่ะ จนในที่สุดเขาก็ต้องขึ้นมาจากน้ำนายเอกก็เลยคิดขึ้นมาในใจว่า นี่ขนาดไม่เจอพระเอกหลายปี สุดท้ายเขาก็ย้ายสาขามาเรียนที่เดียวกันกับที่นายเอกอีกเหรอเนี่ย นี่ขนาดเจอกันวันแรกพระเอกก็ยังทำให้เขาขายหน้าได้ขนาดนี้ นายเอกก็เลยวางแผนกับเพื่อนของเขาเอาคืนพระเอก แต่ไม่ว่าเขาจะทำวิธีไหน พระเอกก็รอดตัวไปทุกที จนในเวลาต่อมาพระเอกก็จับได้ว่าคนที่แกล้งเขาเป็นฝีมือนายเอก เขาก็เลยเข้าไปถามนายเอกตรงๆ แต่นายเอกก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำพระเอกก็เลยยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆนายเอก แล้วดมไปที่ต้นคอของเขา และสุดท้ายนายเอกก็โป๊แตก เมื่อรู้ตัวว่าถูกจับได้นายเอกก็รีบหนีไปทันที เมื่อนายเอกหนีพระเอกมาสักพัก เขาก็ได้บังเอิญไปเห็นวีซินและเพื่อนสนิทของเขากำลังบอกความในใจต่อกันและกันทำให้นายเอกเสียใจมาก เพราะเขาแอบชอบอี้ซินมานานมากแล้ว ซึ่งทั้งสามคนนี้นะคะ เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กค่ะ นั่นจึงทำให้นายเอกแสดงความยินดีกับพวกเขาทั้งสองคน และเตรียมฉลองให้กับทั้งคู่ แต่ลึกๆในใจของเขานั้น เขายังคงปวดร้าวมาก จนไม่สามารถยืนอยู่ตรงนั้นได้นายเอกวิ่งไปเรื่อยๆ โดยไร้จุดหมาย จนมาถึงที่สระว่ายน้ำของมหาลัยนายเอกก็เลยนั่งถอนหายใจกับตัวเองอยู่สักพัก ก่อนที่จะปล่อยให้น้ำตาไหลออกมา พร้อมกับตัดพ้อโชคชะตาความรักที่เขากำลังเจออยู่ในตอนนี้ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจกระโดดลงไปในสระว่ายน้ำพร้อมกับปล่อยสร้อยคอที่อี้ซินมอบให้กับเขาเพื่อเป็นเครื่องรางแห่งความโชคดี จมดิ่งลงไปสู่ก้นสระว่ายน้ำอย่างช้าๆ แต่แล้วก็มีใครบางคนเข้ามาช่วยเขาไว้ได้ทัน ซึ่งนั่นก็คือพระเอกนั่นเองค่ะ แต่แล้วนายเอกก็ปฏิเสธความช่วยเหลือจากพระเอก จนพระเอกทนไม่ไหว เขาก็เลยล็อกคอนายเอก แล้วดึงนายเอกเข้ามาจูบทำให้นายเอกตกใจมาก เขาจึงผละออกมา แล้วรีบขึ้นมาจากสระว่ายน้ำพร้อมกับถามพระเอกว่า นี่นายทำบ้าอะไรเนี่ย พระเอกจึงบอกว่าแล้วใครใช้ให้นายไม่ยอมขึ้นมาจากน้ำล่ะ นี่นายชอบอี้ซินขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนี้เธอคบกับเพื่อนของนายแล้ว นี่นายเสียใจถึงขั้นต้องเอาชีวิตตัวเองมาจบที่นี่เลยงั้นเหรอ นายเอกได้ฟังก็ตกใจค่ะ ก็เลยถามพระเอกไปว่าพระเอกรู้เรื่องนี้ได้ยังไง หรือว่าเขาแอบดูนายเอกตลอดเลยงั้นเหรอ แต่พระเอกก็เลี่ยงที่จะตอบคำถามเขา วันต่อมาพระเอกก็ได้บังเอิญไปเห็นนายเอกกำลังยืนคุยกับคู่รักเพื่อนสนิทของเขา ซึ่งพระเอกก็มองออกค่ะว่านายเอกอึดอัดมาก เขาก็เลยชวนนายเอกให้ไปทานข้าวด้วยกัน ซึ่งนายเอกก็ไม่อยากจะขัดขวางความรักของเพื่อนๆทั้งสองคน เขาก็เลยจำใจไปกับพระเอก แล้วพระเอกก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับนายเอกว่า เขาอยากให้นายเอกมาเป็นทาสรับใช้ให้กับเขา แล้วเขาจะไม่ส่งคลิปที่นายเอกร้องไห้ฟูมฟายแล้วกระโดดลงน้ำให้กับเพื่อนๆของเขาได้ดู ตอนแรกนายเอกก็ไม่ยอมค่ะ สุดท้ายนายเอกก็ต้องจำใจยอม เพราะกลัวอี้ซินรู้ความลับของเขา แต่มีข้อแม้ว่าหากวันใดที่เขาชนะพระเอก พวกเขาจะยุติสัญญาการเป็นทาสรับใช้นี้ทันที แล้วพระเอกก็ให้นายเอกไปรับเขาที่บ้าน จากนั้นทั้งคู่ก็นั่งรถเมล์ไปเรียนด้วยกันด้วยความที่นายเอกตื่นเช้ามากก็ทำให้เขาเพลีย เขาจึงเผลอหลับในระหว่างเรียน แล้วไปซบไหล่พระเอกเข้า เมื่อพระเอกเห็นแบบนั้นเขาก็ยิ้มออกมาอย่างพอใจ แล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็พัฒนากันไปเรื่อยๆ แต่นายเอกเองก็ยังตัดใจจากอี้ซินรักแรกของเขาไม่ได้ พระเอกก็เลยพยายามปลอบใจเขา และบอกให้นายเอกตัดใจจากเธอได้แล้ว จนกระทั่งวันหนึ่งนายเอกก็ได้ท้าดวลพระเอกให้มาแข่งเกมด้วยกัน เพราะถ้าหากเขาเป็นผู้ชนะเขาก็จะได้เลิกเป็นทาสรับใช้พระเอก แต่ไม่ว่าพวกเขาจะแข่งกันกี่รอบ พระเอกก็เป็นฝ่ายชนะ จนนายเอกแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าเขาจะแพ้คนอย่างพระเอกตลอดไปหรือเนี่ย ทั้งสองคนแข่งเกมด้วยกันจนดึก และวันต่อมาพวกเขาก็มีเรียนเช้า ทำให้พระเอกง่วงมาก จึงเผลอหลับในห้องสมุด นายเอกก็เลยถือโอกาสนี้แอบดูมือถือของพระเอกเพื่อจะแกล้งเขา แต่พระเอกรู้ทันก็เลยจับข้อมือของนายเอกเอาไว้ แล้วดึงเขาเข้ามาใกล้ๆ ทำให้เพื่อนของนายเอกที่บังเอิญมาเห็นเข้าก็เข้าใจผิดคิดว่าพระเอกกับนายเอกกำลังคบกันอยู่ เธอจึงเชียร์ให้นายเอกบอกความในใจกับพระเอกไปเลย ซึ่งนายเอกก็อึดอัดใจมากที่เธอพูดกับเขาแบบนี้ จนพระเอกทนไม่ไหวก็เลยลุกขึ้นไปดึงนายเอกออกมา แล้วพาเขาไปทานข้าวด้วยกัน แต่อาหารที่นายเอกทานเข้าไปทำให้เขาปวดท้อง พระเอกจึงรีบพานายเอกไปที่ห้องพยาบาล ซึ่งที่นั่นก็มีเผยโซอี คุณหมอสุดหล่อซึ่งเป็นพระรองของเรื่อง ซึ่งเขาคนนี้ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของพระเอกค่ะ เมื่อพระรองได้เห็นหน้านายเอกเขาก็รู้ได้ทันทีเลยล่ะค่ะว่าคนคนนี้เป็นคนที่พระเอกชอบ พระเอกก็เลยบอกกับพระรองไปว่าแต่นายเอกไม่ได้ชอบเขา พระรองจึงถามต่อว่างั้นพระเอกจะยังชอบนายเอกต่อไปหรอ พระเอกก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆพ่อแม่ของเขาแยกทางกัน เขาเสียใจมาก จึงไปนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว แต่แล้วก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาปลอบใจเขาทำให้เขาประทับใจนายเอกตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แต่พอพระเอกได้ย้ายโรงเรียนไปแล้วกลับมาเจอกันอีกครั้ง นายเอกก็จำเขาไม่ได้แล้ว นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้พระเอกอยากดูแลและทนุถนอมนายเอกมาก ถึงแม้ว่านายเอกจะไม่ได้ชอบเขาเลยก็ตาม เมื่อได้ยินเรื่องราวความรักของพระเอกก็ทำให้พระรองอดคิดถึงใครบางคนไม่ได้ ซึ่งเขาก็คือนายรอง เด็กหนุ่มมัธยมปลายผู้มีเบื้องลึกเบื้องหลังที่พระรองยังลืมไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ ทางด้านนายเอกก็ได้เปิดใจคุยกับเพื่อนสนิทของเขา มาถึงตอนนี้นายเอกก็ได้เริ่มตัดใจจากอีซินได้บ้างแล้ว จนในที่สุดเขากับเพื่อนของเขาก็ปรับความเข้าใจกัน วันหนึ่งพระเอกและนายเอกก็ได้ถูกเพื่อนๆชวนให้ไปร่วมการแข่งขันท้าทายความกล้า โดยเกมนี้จะให้ทุกคนเข้าไปในมหาวิทยาลัยหลังสองทุ่ม และผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันต้องหาคำใบ้ในสถานที่นั้น เพื่อแก้ปริศนา นายเอกได้ยินแบบนั้นก็รีบตอบตกลงทันที เพราะถ้าหากเขาชนะการแข่งขันในครั้งนี้ เขาก็จะหลุดพ้นจากการเป็นทาสของพระเอก นายเอกจึงเดินตามหาคำใบ้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาบังเอิญไปเจอเพื่อนสนิทของเขาและวีซินอยู่ด้วยกัน จนกระทั่งพระเอกเอามือมาแตะที่ไหล่ของเขา นายเอกตกใจมาก เขาจึงขอแยกกันทำภารกิจกับพระเอก แต่พระเอกก็แกล้งกลัวผีและขอตามนายเอกไป ทางด้านนายเอกเองเขาก็กลัวผีเขาก็เลยเปิดใจให้พระเอกไปด้วย และจูงมือพระเอกให้ไปด้วยกัน ทั้งสองคนตามหาคำใบ้ไปเรื่อยๆ จนมาถึงห้องพยาบาล แต่จู่ๆไฟในห้องก็ได้ดับลง นายเอกตกใจมากจึงรีบไปเปิดประตูจนเขาทำลูกบิดพัง นายเอกจึงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงของเขา แถมตอนนี้เขาก็รู้สึกหิวขึ้นมา พระเอกก็เลยเดินไปหยิบมาม่าที่พระรองซ่อนเอาไว้มาต้มให้นายเอกทานทำให้นายเอกเข้าใจผิด คิดว่าพระเอกแอบชอบพระรองอยู่แน่ๆ เพราะดูๆไปแล้วพวกเขาสนิทกันมาก ขนาดพระรองซ่อนมาม่าไว้ที่ไหน พระเอกก็ยังรู้เลย พระเอกก็เลยตอบไปว่าเขาไม่ได้ชอบพระรอง แต่เขาชอบนายเอกต่างหาก นายเอกที่ได้ฟังก็ตกใจค่ะ และก็ไม่เชื่อในสิ่งที่พระเอกพูด พระเอกก็เลยบอกกับเขาไปว่าเขาพูดเล่น แล้วก็ต้มมาม่าให้นายเอกทาน แล้วในคืนนั้นทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกัน มาถึงตอนนี้นายเอกก็เริ่มเปิดใจให้กับพระเอกมากขึ้นแล้ว เขารู้สึกอบอุ่นใจ และอยากทำความรู้จักกับพระเอกมากขึ้น ทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันไปเรื่อยๆ จนนายเอกเริ่มง่วง เขาก็เลยขอร้องให้พระเอกร้องเพลงให้เขาฟัง จนกระทั่งทั้งคู่ได้หลับไป แล้วความจริงก็ได้เฉลยออกมาว่า พระเอกเป็นคนวางแผนทำลูกบิดประตูพัง แล้วพานายเอกมาที่ห้องนี้ จากนั้นก็ดับไฟในห้องเพื่อให้พวกเขาได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันสองต่อสอง
เช้าวันต่อมาเมื่อพระรองมาทำงาน เขาก็ต้องตกใจที่เห็นว่ามีใครบางคนแอบกินมาม่าของเขา
เมื่อเขาเดินมาดูที่เตียง เขาก็เห็นพระเอกและนายเอกอยู่ด้วยกัน พระเอกเลยขอร้องให้พระรองออกไปก่อน จากนั้นพระเอกก็ได้ใช้ช่วงเวลานี้ บอกกับนายเอกว่าเมื่อวานที่เขาพูดว่าเขาชอบนายเอก จริงๆแล้วเขาพูดเรื่องจริง เขาชอบนายเอกมาตลอด แต่เสียดายที่นายเอกไม่มีวันจะได้รู้ ก่อนที่เขาจะโน้มตัวลงไปจุ๊บหน้าผากนายเอกหนึ่งที พร้อมกับกระซิบข้างหูนายเอกว่าฉันชอบนายนะ แล้วเขาก็เดินออกไป โดยที่ไม่รู้เลยว่านายเอกรับรู้หมดทุกอย่าง แต่นายเอกเองก็ยังมั่นใจว่าเขายังคงชอบผู้หญิง และไม่มีวันจะชอบผู้ชาย เขาจึงออกไปนัดบอดกับเพื่อนสาวของอี้ซิน แต่นั่นก็ทำให้เขาคิดถึงพระเอกอยู่ตลอดเวลา จนทำให้คู่นัดบอดของเขาโมโหมาก จนรีบเดินหนีไป สักพักพระเอกก็เข้ามาหาเขาทำให้นายเอกตกใจมาก จึงเดินถอยหลังออกมาจนเท้าของเขาได้รับบาดเจ็บพระเอกก็เลยรีบพาเขาไปที่ห้องพยาบาล เมื่อพระรองได้อยู่กับนายเอกสองต่อสอง เขาก็เลยหาโอกาสนี้ยั่วโมโหนายเอก โดยการแกล้งทำเป็นว่าเขาก็แอบชอบพระเอกอยู่เหมือนกัน นายเอกโมโหมากจึงบอกความลับที่เขาได้ยินจากปากพระเอกไปว่า คนที่พระเอกชอบคือเขาต่างหาก ซึ่งนั่นก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่พระเอกเข้ามาเห็นพอดี พระรองจึงปล่อยให้ทั้งคู่ได้เคลียร์ใจกัน นายเอกบอกกับพระเอกว่าเขาไม่ได้อยากมีแฟนเป็นผู้ชาย ทำให้พระเอกเสียใจมาก เมื่อทำแผลให้นายเอกเสร็จแล้ว พระเอกก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เขาจึงอวยพรให้นายเอกได้เจอกับคนที่เขาชอบ และขอร้องให้นายเอกลืมเรื่องที่เขาบอกไปวันนี้ซะ หลังจากเหตุการณ์นี้ได้ผ่านไปทั้งคู่ก็ค่อยๆห่างกัน พระเอกจึงตัดสินใจไปหาพระรองเพื่อเคลียร์ปัญหานี้ แต่ทางด้านพระรองเองก็คิดถึงนายรองมาก เพราะไม่ว่าเขาจะหันไปทางไหน เขาก็มักจะเห็นนายรองอยู่เสมอ จนพระเอกต้องเข้ามาทักเขา พระเอกจึงบอกว่าความสัมพันธ์ของเขากับนายเอกตอนนี้จบลงแล้ว ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะฝีมือของพระรองเป็นคนทำ ทำไมต้องแกล้งพวกเขาด้วย พระรองจึงบอกว่า
ก็เพราะว่าพระเอกแอบกินมาม่าของเขา พระเอกก็เลยถึงขั้นงงเลยล่ะค่ะว่าแค่มาม่าไม่กี่ซองทำไมพระรองถึงหวงนักหวงหนา ซึ่งจริงๆแล้วที่พระรองหวงมาม่าของเขานั่นก็เป็นเพราะว่านายรองชอบกินมาม่ารสนี้ค่ะ
พระรองก็เลยเก็บซ่อนเอาไว้อย่างดี แต่ไม่คิดว่าพระเอกจะรู้ที่ซ่อนของเขา เมื่อเวลาผ่านไป นายเอกก็ไม่ได้เห็นหน้าพระเอกอีกเลย เขาเริ่มเหงาและคิดถึงพระเอกเอามากๆ มีหลายครั้งที่นายเอกไปสถานที่ที่พวกเขาเคยอยู่ด้วยกัน เพื่อหวังจะได้เจอหน้าพระเอกอีกครั้ง จนบางทีเขาก็เผลอทักผิดคน นั่นจึงทำให้นายเอกรู้ตัวแล้วว่าเขาน่าจะชอบพระเอกเขาซะแล้ว นายเอกนั่งรอข้อความจากพระเอกอยู่หลายต่อหลายวัน จนอี้ซินเดินมาบอกกับนายเอกว่าคิดถึงเขาก็ไปหาเขาสิ นายเอกก็เลยตอบเธอไปว่าทำไมฉันต้องเป็นฝ่ายเริ่มก่อนด้วย ทั้งๆที่เมื่อก่อนพระเอกเองก็เรียนอยู่คนละคณะ แต่ทำไมบังเอิญเจอนายเอกตลอดเลย อีซินก็เลยบอกกับนายเอกไปว่า นั่นก็เป็นเพราะพระเอกแอบมองนายเอกอยู่ตลอดเวลาต่างหาก และเธอก็มองออกมาตลอดว่านายเอกแอบชอบเธอมานานมากแล้ว แต่ความจริงนายเอกไม่รู้ตัวเลยว่าพระเอกต่างหากที่คอยอยู่เคียงข้างนายเอกอยู่ตลอดมา ถ้าตอนนี้นายเอกชอบพระเอกจริงๆ ก็ขอให้นายเอกไปทำเรื่องที่ควรจะทำเถอะนะเมื่อนายเอกได้ยินแบบนั้น เขาจึงส่งข้อความไปหาพระเอก แต่พระเอกก็ไม่ตอบ นายเอกก็เลยไปดักรอพระเอกระหว่างทางที่เขากลับบ้าน แล้วถามพระเอกไปตรงๆว่าทำไมนายถึงหลบหน้าฉัน แต่พระเอกก็ยังเลี่ยงที่จะตอบคำถาม นายเอกก็เลยตัดสินใจสารภาพรักกับพระเอกไป แล้วถามพระเอกว่าความโชคดีที่นายว่านั้นยังเป็นของฉันอยู่ไหม แต่พระเอกคิดว่านายเอกพูดเล่น จึงได้เดินหนี นายเอกก็เลยขวางเขาไว้ แล้วดึงเขาเข้ามาจูบ แต่พระเอกก็ผลักเขาออก แล้วถามกับนายเอกไปว่านายจะทำอะไรกันแน่ นายเอกก็เลยบอกไปว่าที่เขาพูดไปทั้งหมดก็เพราะว่าเขาชอบพระเอก พระเอกอึ้งไปสักพักก่อนที่จะถามนายเอกว่าแล้วก่อนหน้านี้มันคืออะไร นายไม่ได้ชอบผู้ชายไม่ใช่หรอ เมื่อนายเอกได้ยินแบบนั้น เขาก็เลยตอบกลับไปว่าก็เพราะว่าเป็นนายไม่ชอบยังไงก็ต้องชอบ แต่พระเอกก็ยังไม่เชื่อว่านายเอกจะชอบเขา นายเอกก็เลยถอดสร้อยคอที่อีซินมอบให้เขาแล้วจะทิ้งไป จากนั้นก็ตะโกนต่อหน้าทุกคนออกมาว่าเขาชอบพระเอกจริงๆ แล้วโน้มตัวลงไปจูบพระเอก แล้วบอกกับเขาว่านายเป็นของของฉัน ของของฉันยังไงก็ต้องเป็นของของฉันตลอดไป พระเอกจึงร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ นายเอกก็เลยแซวเขาไปว่าทำไมนั่นจูบแรกของนายหรอ พระเอกก็เลยส่ายหน้าเบาๆว่าไม่ใช่ เพราะจูบแรกของเขาก็คือตอนที่พวกเขาอยู่ด้วยกันที่สระว่ายน้ำ นายเอกก็เลยบอกกับพระเอกไปว่าอันนั้นไม่นับ แล้วดึงพระเอกเข้ามาจูบอีกครั้ง เพื่อย้ำเตือนว่าตอนนี้เขารักพระเอกจริงๆ จากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็ได้ตกลงคบกัน พระเอกก็เลยพานายเอกไปแนะนำตัวให้พระรองรู้จักในฐานะว่าที่น้องสะใภ้ ซึ่งหลังจากที่พวกเขาทั้งสองคนได้คบกันก็หวานกันเอามากๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง ทั้งคู่ก็ได้นัดกันไปติวที่บ้านของพระเอก ซึ่งทั้งคู่ก็เหมือนจะไม่ได้ไปติวหนังสือกันหรอกค่ะ แต่เหมือนไปเดทกันมากกว่า ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังติวหนังสือด้วยกันอยู่นั้น จู่ๆแม่ของพระเอกก็กลับมาถึงที่บ้านก่อนกำหนดทำให้ทั้งคู่ตกใจมาก แต่แม่ของพระเอกก็ไม่ได้ห้าม แถมยังเปิดทางให้ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันอีกต่างหาก แม่ของพระเอกเปิดใจและเข้าใจความรู้สึกของทั้งคู่เป็นอย่างดีทำให้นายเอกรู้สึกว่าพระเอกโชคดีมากที่แม่ของเขาเข้าใจเขาขนาดนี้ แต่แล้วนายเอกก็ได้มารู้ความจริงว่าหลังเรียนจบพระเอกจะไปเรียนต่อที่อเมริกา ก็ทำให้นายเอกช็อกไปเลยล่ะค่ะ แต่ถึงแม้จะเป็นรักระยะไกล แต่นายเอกก็ยินดีที่จะรอพระเอกกลับมา พระเอกจึงมอบกำไลข้อมือให้กับนายเอกไว้ เพื่อเป็นตัวแทนของเขา แต่หลังจากที่พระเอกไปที่นั่น เขาก็ไม่เคยติดต่อกลับมาหานายเอกอีกเลยนายเอกเสียใจมาก เขาจึงตัดสินใจบินไปหาพระเอกที่อเมริกา แต่เมื่อไปถึงที่นั่น เขาก็ได้เห็นภาพบาดตาที่พระเอกอยู่กับผู้หญิง และลูกสาวของเขาทำให้เขาเข้าใจผิด คิดว่าพระเอกหักหลังเขาไปมีคนใหม่ นายเอกเสียใจมาก เขาจึงตัดสินใจทิ้งกำไลข้อมือที่พระเอกมอบให้กับเขา และเริ่มตัดใจจากพระเอก เมื่อพระเอกเห็นว่านายเอกไม่ตอบข้อความเขา แถมโทรไปนายเอกก็ไม่รับสาย เขาจึงตัดสินใจบินกลับมาหานายเอกทันที และนี่ก็คือเรื่องราวภาคแรกของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ จบแบบนี้แน่นอนว่าจะต้องมีภาคต่อนะคะ ซึ่งเรื่องราวของภาคต่อนั้น ก็จะได้พูดถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของคู่รอง และเคลียร์ปมในใจของคู่พระนายค่ะ ซึ่งในส่วนของ part ต่อนั้นเดี๋ยวแอดจะเล่าไปอีกคลิปหนึ่งนะคะ และหากเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะ บอกได้เลยว่าห้ามพลาดค่ะ เพราะไต้หวันนั้นไม่ทำให้เราผิดหวังค่ะ งานดีมากๆ ซับไทยถูกลิขสิทธิ์ทุกคนหาดูได้ที่ วี ที วี กันได้เลยนะคะ ส่วนคลิปนี้แอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า